<laughs> ทางบ่สะดวกนะคะ เดินทางบ่สะดวก แล้วก็บ่ค่อยสะดวกปานใด แต่ก็ตกอยู่ แต่ว่าตกแบบพอประมาณนะคะ บ่ได้มานานนะคะ นานมากๆ ไลฟ์แรก น่าจะเป็นไลฟ์แรกในรอบ 4-5 เดือนเลยนะคะ บ่เคยได้ไลฟ์ ไผผ่านไป ตอนนี้นะคะ คิดว่าทางยุโรปหรืออเมริกาน่าจะตื่นเนาะค่ะเนาะ ส่วนยุโรปก็จะเป็นบ่ายนะคะ ก็มาทักทายกันได้นะคะ เฮ็ด ซึ่งมีรายได้แล้วนะคะ ยอดวิวก็พอประมาณนะคะ ไม่ได้เยอะ แล้วก็กระชับนะคะ แล้วก็คนเดินทางมาถึง หลายคนก็เดินไปได้ครึ่งทางแล้วนะคะ แล้วก็หลายคนก็ประสบผลสำเร็จแล้ว ถ้าผู้ใดทำเพจนี่เนาะค่ะ ส่งกำลังใจ แม่นิชาก็ส่งกำลังใจให้กับคุณแม่นิสานะคะ ส่งกำลังใจนะคะ เพราะว่าก็คือเหมือนกันค่ะ สำหรับเพจนี่บ่ผ่านเลย แต่ว่านะคะ บ่ได้หลงนะคะ ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงอย่าว่ากันนะคะ กำลังดำเนินการตีกลับอยู่ค่ะ กำลังดำเนินการเพื่อสิกลับบ้าน ขอบคุณค่ะ บ่ได้หลงนะคะ ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงอย่าว่ากันนะคะ กำลังดำเนินการตีกลับอยู่ค่ะ กำลังดำเนินการเพื่อสิกลับบ้าน ขอบคุณ ยังบ่ทันได้ผ่านในส่วนของนาที 60,000 นะคะ เพราะว่าตอนนั้นก็คือช่วงหนึ่งพักนะคะ เพราะโดนอย่างเลยค่ะ ค่อนข้างที่จะอืดมากๆเลยนะคะ ก็บ่ฮู้ว่าโดนอะไร ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณท่านผู้ดูหลายๆท่านนะคะ สมัยแรกๆที่เฮ็ดเพจนะคะ บ่มีผู้ใดมาบอกเฮานะคะ ว่าต้องเฮ็ดจั่งใด จั่งไปจั่งใด แนวใด แต่เฮาต้องเอาประสบการณ์แต่เฮา เพราะว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการที่เฮาตามเร็ว แล้วก็ตอบซ้ำๆนะคะ แล้วก็ข้อความซ้ำๆ ฉะนั้นนิชาก็คือแบบ พอสิมีน้ำอีหยังนะคะ เห็นทุ่งข้าวก็ยังบ่ค่อยมีน้ำนะคะ ข้าวบ่ทันมีน้ำปานใด ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ สิพยายามค่ะ สิพยายามจะไปพบให้ได้ทุกบ้านนะคะ อย่าน้อยใจและอย่าเสียใจนะคะ เม้นเอาไว้นะคะ เม้นเอาไว้ กดติดตามเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะตาม 10 ก็เอา 60 เต็มเหยียดนะคะ บางเทื่อเว้าไปเนาะ ในคลิปเรียว เว้าไปเว้ามาก็หลงหน้าหลงหลังนะคะ ก็งงๆอยู่นะคะ เพราะว่าบางทีถึงสิเฮ็ดได้เลยนะคะ ปัญหาอุปสรรคนี่ค่อนข้างหลายนะคะ ในตอนแรกๆสมัยนั้นบ่มีกูรู บ่มีผู้ใดมาบอกเฮาหรอกค่ะว่า อันใดเป็นอันใด ส่วนใหญ่มีแต่แบบโค้ชที่ต้องไปเสียตังค์ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ว่า คือก็จับสังเกตเอานะคะ ก็สำหรับคนที่ผ่านแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ได้เปิดได้ทำอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ คิดว่า ค่ะ เป็นกำลังใจเช่นเดียวนะคะ แม่นิสาค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะคะ ขอบคุณสุสิตา ขอบคุณพี่กุล ขอบคุณคุณแม่ บางคนเป็นหมื่นเพิ่งจะผ่าน บางคน 20,000 เพิ่งจะผ่านก็มีนะคะ แต่ก็ ยังไงเราก็ ทุกอย่างนะคะ มันก็ต้องอดทน ต้องสู้ คิดว่าทุกๆคนก็สิฮู้ดีอยู่ว่า กว่าเฮาสิประสบผลสำเร็จนี่ มันก็ต้องค่ะ บ่ได้หลงนะคะ ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงอย่าว่ากันนะคะ กำลังดำเนินการตีกลับอยู่ค่ะ กำลังดำเนินการเพื่อสิกลับบ้านของคุณสุจิตราค่ะ สวัสดีค่ะ มาดึกเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ สำหรับกำลังวิวทิวทัศน์ แล้วก็เศรษฐกิจต่างๆ เนาะค่ะเนาะ คิดถึงบ้านเฮาบ่คะ ช่วงนี้ฝนตกค่ะ ช่วงนี้ฝน เฟซมีการปรับเปลี่ยนหลายอย่างนะคะ แต่เฮาก็ต้องปรับตัวให้ทันนะคะ พยายามช่วงนี้นะคะ ลง ฝนตกอากาศเย็นเล็กน้อยนะคะ อากาศเย็นออกมานั่งอยู่ตรงบริเวณชานนะคะ เพราะว่าฝนตกอากาศค่อนข้างเย็นกะสบายสบาย เห็นว่าดิชาเงียบไป ให้มาเม้นในโพสต์ที่มันคนไม่เยอะ คนไม่เยอะก็จะมองเห็นได้เร็วนะคะ ดิชาพยายามอยู่นะคะ นี่นะคะ ต้องระมัดระวังเจ้าของนำนะคะ คนโกหกมีเยอะนะคะ ในไอ้นี่ระวังโดนด้วยนะคะ อันตรายอยู่นะคะ เนาะ เดี๋ยวแม่ดิ มื้อนี้ฝนตกอยู่ อยู่หม่องอื่นฝนตกบ่คะ อยู่จังหวัดอื่นหรืออยู่ทางภาคอื่นเข้ามานะคะ ตรงจุดนั้นบ่ได้ถาวร บ่ได้ตลอดไปนะคะ ทุกอย่างแนวทางปฏิบัติเป็นไปตามกฎของเฟซบุ๊กในช่วงระยะเวลาหนึ่งๆ อันนี้เอาประสบการณ์ เขาก็ช่วยเรา เราก็ช่วยเขา สำหรับเพลงก็อาจจะมียอดคนค่ะ เพื่อนคนเก่าก็อย่าทิ้ง เพื่อนคนใหม่เฮาก็ไปเยี่ยมบ้างนะคะ พยายามช่วงนี้ก็คือเอานาทีไว้เยอะๆหน่อย เพราะว่าดิชา คือดิชานี่ เมื่อก่อนนะคะ แต่มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แนวทางปฏิบัติเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แต่สำหรับคนที่บ่ทันได้ผ่านนะคะ คุณแม่นิชานะคะ ในเฟซส่วนตัวอาจสิไปได้เร็ว ถ้าบ่ติดเรื่องผิดพลาดในกฎชุมชน ต้องระวังเรื่องนี้ให้ดีนะคะ แล้วก็ต้องพยายามนะคะ สิ่งใดที่ถ้าเฮาคิดว่ามันสิผิดนะคะ ขอบคุณนะคะ สุจิตรา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ มาส่งกำลังใจตอนดึกๆ มันไอเดียมันบ่กระฉูด มันบ่ออกเนาะ บางทีเฮาบ่มีจังหวะที่สิเฮ็ดได้นะคะ อิหยังที่เป็นกิจวัตรประจำวัน หรือมานั่งทักทายก็ได้ค่ะ นั่งทักทาย ทักทายเว้ากันไปนะคะ จูงมือกันไป ช่วยเหลือกันไป หลายๆท่านนะคะ ผู้เป็นผู้รู้นะคะ ก็ออกมาซอยค่ะ ออกมาซอย นิชาก็นั่งคุยสักพักหนึ่งนะคะ มื้อนี้เป็นไลฟ์แรกเลยนะคะ คุยสักพักหนึ่งแล้วก็จะลงไลฟ์นะคะ ยาว หรือไลฟ์สด หรือวิดีโอออนดีมานด์อะไรพวกนี้ยังบ่ทันถึง 60,000 กะ จริงค่ะ ขอบคุณแฮงๆเลยนะคะ ผ่านไปผ่านมาเนาะค่ะ มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ตอนนี้สิ่งที่ทุก สุจิตราค่ะ สวัสดีค่ะ มาดึกเลยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังแรก 6 วัน แล้วก็มาต่ออีกนะคะ อีก 3 วัน 2 วัน 3 วัน รวมแล้วจอดเลยนะคะ <laughs> นิ่งชะงักกันหัวค่ำ บางเทื่อเสียงมันดัง มันแออัดนะคะ เสียงมันดังอะไรแบบนี้มันก็ไม่ค่อยได้นะคะ แต่มันที่จะแกร่งนะคะ นิสาผ่านยังคะ นิสาผ่านยัง อันนี้ยังไม่ผ่านเลยค่ะ ยังไม่ผ่านเลยสำหรับเพจนะคะ ผ่านแต่ในโปรไฟล์ส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ สำหรับเลี้ยวเข้ามานะคะ ตรงจุดนั้นบ่ได้ถาวร บ่ได้ตลอดไปนะคะ ทุกอย่างแนวทางปฏิบัติเป็นไปตามกฎของเฟซบุ๊กในช่วงระยะเวลาหนึ่งๆ อันนี้เอาประสบเลย หลังจากนั้นแล้ว เฮาก็ไปเยี่ยมเพื่อนนะคะ ไปเยี่ยมเพื่อน ไปเยี่ยมเพื่อนกะเบิ่งคลิปเพื่อนนะคะ เบิ่งคลิปเพื่อนเสร็จแล้วกะกด อากาศดีแถวสวีเดน เดนมาร์ก อะไรพวกนี้นะคะ ถือว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลย ทั้งตก กำลังเริ่มตกนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ขึ้นมากับเชชันหมดอายุนะคะ เคยบล็อก เคยถืกบล็อกนำนะคะ ถืกบล็อกโดนสุดกะ โอ้โห มื้อนี้ฝนตก พอฝนตกอากาศมันก็เย็นเนาะค่ะเนาะ เย็นแล้วก็น่านอนนะคะ น่านอน อากาศบรรยากาศมื้อนี้น่านอน ถือว่าน่านอน ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร อันนี้ก็คือ ฉะนั้นก็คือขยันลงคลิปนะคะ ขยันลงคลิป ลงไปเถอะค่ะ มีกี่คลิปก็ลงไปวันหนึ่งๆ ไม่ต้องไปกลัวว่าจะไม่มีคนชม ไม่มีคนดู เราขยันไปเยี่ยมเพื่อน คนดูก็อยากดู ถ้ามันน่าสนใจนะคะ แล้วเขาก็อาจจะเบิ่งจนจบ เพราะว่าโผล่เข้าไปแป๊บหนึ่ง ไปฟังรู้เรื่องออกมาก็จบแล้วเนาะค่ะเนาะ ใช่นะคะ ของหัวค่ำนี่ บางเย็นนี่ฮ้อนนะคะ แต่ว่าตอนพอค่ำ พอดึกๆ มากอะ เย็นละค่ะ เย็นละ เพราะว่าในเพจนิชาพาตะลุยนี่กะบ่ทันผ่านใดๆ ทั้งสิ้นเลยค่ะ นะคะ เหมือนกันค่ะ เหมือนกัน ยังบ่ผ่านค่ะ ในนิชา ตอนนี้นะคะ คิดว่าทางยุโรปหรืออเมริกาน่าจะตื่นเนาะค่ะเนาะ ส่วนยุโรปก็จะเป็นบ่ายนะคะ ก็มาทักทายกันได้นะคะ ใจเนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าอย่าเอาให้มันยาวหลายนะคะ สมัยแรกๆ อะ เพิ่นว่าให้ 90 ก็เอา 90 เต็มเหยียด เพิ่นว่าหกใจ สำหรับกำลังใจขอบคุณหลายๆ ค่ะ มาดึกๆ เลยเนาะ <laughs> ให้ใส่เพลงในส่วนของโปรไฟล์ส่วนตัวนะคะ ก็เชิญให้ใส่เพลงก็ใส่ไปเพิ่มขึ้น การมองเห็นก็เพิ่มขึ้น แต่ในเพจในช่วงประมาณ คือออกมาช่วยทีมพอสมควรนะคะ ออกมาให้ความรู้ มาแนะนำต่างๆ นานานะคะ เพื่อให้พวกเฮาไปได้นะคะ ก็เลือกดูนะคะ ว่าท่านใดที่ท่านแนะนำเบิ่งแล้ว เฮาสั่งแล้วก็หาโพสต์ลงเลยค่ะ กิจวัตรประจำวันเฮานั่นแหละค่ะ ตื่นมากินกาแฟ กินข้าว กินน้ำหรืออิหยังเฮ็ดเมื่อก่อนนะคะ แต่มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะคะ แนวทางปฏิบัติเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะคะ แต่สำหรับคนที่บ่ทันได้ผ่านนะคะ คุณแม่นิชานะคะ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ฝนตกบ่คะ ศรีสะเกษฝนตกนะคะ รินปอยๆ เลยนะคะ ตั้งแต่หัวค่ำแล้วก็ยาวมาเลยนะคะ หัวค่ำน่ะ พวกเฮาบ่ได้มีคลิปไวรัล คลิปปังหยังแบบนั้นนะคะ อย่างมากอะ 1,000 2,000 3,000 แค่นั้นนะคะ บ่ได้มีคลิปปังๆ หยังมากมายนะคะ ก็จะมีเป็นช่วงๆ นะคะ เพลงนี้อาจจะใช้ได้ในช่วงระยะเวลานี้ที่เขาทำลิขสิทธิ์ แต่พอผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งหมดลิขสิทธิ์ เขาก็จะแจ้ง แต่มาทำรายได้มันก็อาจจะต้องมาแก้ไขหยังหลายอย่างนะคะ ก็ค่อยๆ แก้ไปเนาะค่ะเนาะ ก็สอบถามผู้รู้ สอบถามเพื่อน ทุกอย่างเลยค่ะ ค่อนข้างที่จะอืดมากๆ เลยนะคะ ก็บ่ฮู้ว่าโดนอะไร ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ อยู่ประเทศอะไรคะ 6 โมง 6 โมงนี่ 6 โมง ทางนี้เพิ่ง 6 โมงเย็น คงอาจสิเฮ็ดให้เฮานี่โดนเซสชั่นหมดอายุได้นะคะ ก็คือการประสบผลสำเร็จในเมื่อก่อนนะคะ แต่มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะคะ แนวทางปฏิบัติเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะคะ แต่สำหรับคนที่บ่ทันได้ผ่านนะคะ คุณแม่นิชาว่าเน็ต